พี่นิดแนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากจะต้องเริ่มทำคอนเทนต์และพี่นิดใช้อะไรเป็นหลักสำหรับในการที่ช่วยเขาทำคอนเทนต์ของโรงแรมตะกี้
คืออย่างแรกเลยอะค่ะพี่นิดจะโฟกัสไปที่รูปภาพก่อนคือจะเน้นเอ่อรูปภาพของของที่พักทำยังไงให้มันออกมาสวยให้มันแบบดูแล้วมันน่าไปพัก
อ่า อ่า
ในเรื่องของวิวแล้วก็จะดูว่าที่พักกับร้านอาหารของเขาเนี่ยอะไรที่เป็นจุดขายอย่างที่พักที่นี่เขาจะเน้นจุดขายว่าวิวสามร้อยหกสิบองศาพี่นี่ก็จะใช้ประโยคนี้บ่อยๆแล้วพี่นี่ก็จะบอกว่าที่พี่นี่ก็คิดสโลแกนกับเขานะคะคามรีสอร์ทเขาใหญ่พร้อมจะเป็นที่พักที่สบายใจสำหรับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วพอคนมาอ่านเขาก็จะรู้สึกแบบเรายังรู้สึกว่าหุ้ยน่าไปอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะแสดงว่าแสดงว่าพี่นิดต้องจับจุดก่อนว่าจุดเด่นของลูกค้าเราคืออะไร
อะไรประมาณนี้ ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็จุดเด่นนั้นมาขายเป็นคอนเทนต์ และสิ่งสำคัญที่ตะกี้พี่นิดพูดคือเรื่องรูปภาพ
ใช่ค่ะรูปภาพสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดให้พาดหัวเราดีหรือคำเขียนเราดีแต่ถ้ารูปไม่สวยอ่ะเท่าที่พี่นิดสังเกตดูนะคะคนจะแบบว่าหยุดดูเพราะว่ารูปภาพ
อ่า พี่มีเทคนิคอะไรให้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำคอนเทนต์ไหม
อย่างเอ่อคอนเทนต์ที่ไปของรีสอร์ทอันเนี้ยแค่เรารู้สึกว่าเหมือนเรากำลังจะไปที่นี่เรารู้สึกแบบนี้
เห็นไหม
แล้วเราแล้วเราก็จับมันมาเขียนอะอย่างสมมุติว่าพี่นิดจะเขียนว่าคามรีสอร์ทเป็นที่ที่เป็นที่ที่สบายใจสำหรับทุกๆคนเนี่ยพร้อมจะพร้อมจะแบบเนี้ยพี่นิดก็จะไปอ่านหนังสือที่ที่แบบไปเที่ยวแล้วไปเจอเฮ้ยคำนี้แม่งโอเคว่ะเดี๋ยวลองเรามา
มันขายเราหรือเปล่า
ใช่
ถ้าคำนั้นมันขายเราแสดงว่ามันก็ขายคนอื่นได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่คือเทคนิคสำหรับการดูว่ามันจี้จุดเจ็บปะวะ ทีแค่พอเราไปเจออีกคำไหนที่เราเจ็บอะเราก็เอาอีประโยคนั้นมา แต่อี in detail อะเราขยายเป็นเรื่องของเรา
ค่ะ
เราเจ็บอะไร
เพราะว่า
อ๋อจริงๆคนที่ทำคอนเทนต์เก่งๆมันไม่ได้เกิดจากการเขานั่งชานเขียนนะคะ
เออ
คนที่ทำคอนเทนต์เก่งๆมันเกิดจากการที่เขาเสพเยอะๆเขาอ่านเยอะเขาทำเยอะเขาเขียนเยอะเขาคิดเยอะอ่ะมันเกิดจากการที่เราไป input มาก่อนเราไปรวบรวมทุกอย่างมาก่อนแล้วเราก็คือเราก็ปล่อยเหมือนเหมือนอาหารนะคะเหมือนสูตรอาหารนะก่อนที่มันจะได้สูตรเฉพาะของเราอะเราก็ต้องไปลองสูตรนั้นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนั้นแล้วก็เอากลับมาผสมใหม่
ใช่
mix ใหม่ออกมาเป็นสูตรเฉพาะของบ้านเราอย่างเงี้ยคอนเทนต์ก็เหมือนกันค่ะคุณแค่อ่านให้เยอะก่อนเพราะถ้าคุณอ่านไม่เยอะมันไม่มีไอเดียในหัวพอมันไม่มีไอเดียก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อไม่รู้ว่าจะไม่รู้จะถ่ายทอดอะไรออกมามันถึงกลายเป็นว่าไม่รู้จะเขียนคอนเทนต์อะไรไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรอ่ะอีกอีกเทคนิคหนึ่งที่เราอยากจะให้สำหรับคนทำคอนเทนต์คนทำคอนเทนต์แล้วขายไม่ได้สักทีเพราะว่าอะไร
เราเราไม่ชัดเจนว่าเราจะขายอะไร
เอาเป็นว่าเทคนิคของการทำคอนเทนต์ให้คุณขายดีคุณจะขายอะไรคุณทำคอนเทนต์เรื่องนั้นค่ะสมมุติว่าพี่นิดกำลังอยากจะขายเรื่องรับดูแลเพจพี่นิดก็ต้องทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับว่าช่วยคนทำคนทำคนทำหลังบ้านยังไงให้เขาขายได้ช่วยเขาคิดคอนเทนต์ยังไงเราถึงจะได้ลูกค้าที่พี่นิดอยากให้ช่วยดูแลเพจแล้วทุกคนชอบชอบติดเรื่องนี้ตรงที่แบบว่าทำไมทำออนไลน์แล้วพี่ไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะแล้วพี่ก็ทำนะพี่ทำคอนเทนต์พี่ก็ทำทำทุกวัน
คือคือจากประสบการณ์พี่ดีเนาะแล้วพอพอครูป๊อปครูป๊อปพูดแบบนี้เราก็ไปดูการกระทำของเรา เออใช่ขายคอร์สแต่เราโพสต์แค่ครั้งเดียวแล้วเราไม่ได้ไปเน้นย้ำอะไรมันอีกเลย แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ได้ยังไง
อืม อืม
มันก็เลยทำให้มันขายไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราอยากขายได้เราต้องเน้นย้ำทำซ้ำๆบ่อยๆเน้นให้คนรู้จักว่าให้คนรู้ว่าเรากำลังจะขายอะไร
คุณจะขายคุณอยากได้อะไร ถ้าคุณอยากได้คอร์สอยากได้แบบรายได้จากการขายคอร์ส คุณก็ต้องพูดเรื่องคอร์สของคุณบ่อยๆ พูดเรื่องคอร์สในที่นี้ไม่ใช่มาถึงปุ๊บขายเลยนะคะ โอเคไหมคอนเทนต์ผลิตเงินล้านมาเลยค่ะ อย่างนี้ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าคุณก็ต้องทำเรื่องคอนเทนต์ออกมาเล่าว่าคุณในคอร์สมันจะมีอะไรบ้าง ออกมาสอนออกมาแชร์ หรือว่าถ้าคุณมีรีวิวแล้วคุณก็เอารีวิวออกมา key มันอยู่แค่นี้เองที่คุณทำออนไลน์แล้วคุณรู้สึกว่าไม่ไปไหนทำไมไม่ได้รายได้สักทีคำถามกลับไปว่าแล้วคุณต้องการรายได้อะไรจากออนไลน์ก่อน ถ้าคุณตอบคำถามนี้ได้คอนเทนต์จะเป็นเรื่องนั้นแหละ แล้วมันก็จะทำเงินให้คุณ